ยานนาวาเชิญเลยครับ แล้วก็ทุกท่านนะถ้า รับแล้วนะครับจะอยู่ฟังพระสงฆ์สวดมาติกาเรียนเชิญนั่งหน้าเก้าอี้ที่นั่งครู่เดียวครับเดี๋ยวพระสงฆ์จะได้สวดมาติกาครับ แต่ท่านมีภารกิจจะเดินทางกลับก็ขอพระคุณนะครับท่านที่ยังอยู่ก็ จะขอเรียนเชิญร่วมทอดผ้าในช่วงต่อไป
พี่ไปยืนเกาะไม่เป็นไรไม่พี่เกาะกำลังดีแล้วถ่ายรูปพี่ยืนเกาะนี่ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่ต้อง
ทุกท่านรับของแล้วเชิญนั่งนะเชิญนั่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้อาราธนาพระคุณท่านได้สวดมาติกาในลำดับต่อไปครับ ช่วงนี้พักก่อนนะพักก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าถวายมุทิตาหลวงพ่ออีกช่วงเวลาหนึ่งครับ
เอาปัจจัยเลยครับเก็บปัจจัยหลวงพ่อนะ มีคนเก็บมีคนเก็บ ครับ
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกาอัญชลีอันติวรังอายาจทา สันติทัสสตาปรชกชาติกา เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชะ หัง
โอเค
ทุกขมสุขายเวทนายสัมปโยต ธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมา อนุปาทินุปาทานิย ธรรมา อนุปาทินานุปาทานิย ธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมานาธรรมา อวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาโสสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะมหาตาปาธรรมาภาวนายมหาตาปาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายมหาตาปาธรรมาทัสเนนะมหาตาปเหตุปาธรรมาภาวนายมหาตาปเหตุปาธรรมาเนวทัสเนนะภาวนายมหาตาปเหตุปาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเส ขานาเส ขาธรรมาปริตาธรรมา มหคตาธรรมา อัปปมานาธรรมาปริตารัมมนาธรรมามหคตารัมมนาธรรมาอัปปมานา
รัมมนาธัมมา หีนาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปณีตาธัมมา มิจฉาตริยตาธัมมา สัมมาตริยตาธัมมา อริยตาธัมมา มัคคารัมมนาธัมมา มัคคเหตุกาธัมมา มัคคาธิปติโนธัมมา อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา อตีตาธัมมา อนาคตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อตีตารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อัจฉตารัมมา ปหิตาธัมมา อัจฉตปหิตาธัมมา อัจฉตารัมมนาธัมมา ปหิตารัมมนาธัมมา อัจฉตปหิตารัมมนาธัมมา สนิทัสสนสัพปฏิภาธัมมา อนิทัสสนสัพปฏิภาธัมมา อนิทัสสนปฏิภาธัมมา เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
สา ลำดับต่อไป ผู้แทน 5 ท่าน ได้ บำเพ็ญกุศลทอดผ้าเบื้องหน้าภาพถ่าย ของท่านพระครูสุทธิธรรมรักษ์หลวงพ่อรถรักขิตธรรมโม จากนั้นจะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์5รูปแรก ลงจากอาสน์มา ชักผ้าบังสุกุลนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะครับ พระสงฆ์จะถือโอกาสนี้อนุโมทนา ให้จบ กรวดน้ำรับพรให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ พระคุณท่านจะได้ไม่ต้องวนขึ้น ไปที่อาสน์อีกครั้งหนึ่งขออภัยครับ ขออนุญาตได้กรวดน้ำรับพรในขั้นตอนนี้ก่อนเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านได้เมตตาอนุโมทนาเพื่อกรวดน้ำรับพรก่อนครับ กรวดน้ำก่อนครับ
โยมตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ มหารนรักขิตธรรมโมจ้า ยะถาวาริวหังปุราปริปุเรนติสังครัง
ไม่เดี๋ยวไปได้ ไม่ไป ไปได้ไม่สน
เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังภเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
ไม่ไปเดี๋ยว อยู่ในกระเป๋า จะเก็บใส่โต๊ะ
โร
มีข้อโต๊ะข้างหลังมีข้อ
โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังยัญจะโคทังกินาทินาสังกามิสุปฏิทิตาทีกราตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังอิทัสสิโนเปตานะปุชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุขอเชิญผู้แทนสาธุชน5ท่านแรก บำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุลขอได้เชิญท่านที่อยู่ในโซนด้านหน้าสาธุชน5ท่านนะครับทอดผ้าก่อน ท่านใดก็ได้นะครับ เชิญก่อนเลยครับ5ท่านแรก ทอดผ้าที่หน้าภาพหลวงพ่อซ้ายมือครับนะครับด้านซ้ายมือของท่านผู้มีเกียรติ นะครับ5ท่านแรกทอดผ้าบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน กราบนิมนต์พระคุณท่านบนอาสน์สงฆ์5รูปแรก ลงจากอาสน์สงฆ์มาพิจารณาชักผ้าบังสุกุลขอกราบ นิมนต์ครับ ครับเมื่อท่านผู้มีเกียรติ5ท่านทอดผ้าเรียบร้อยแล้ววางผ้าลงเรียบร้อยแล้วก็ถอยหลังออกมานะครับให้พระคุณท่านเข้าไป พิจารณาชักผ้าครับ5ท่านในชุดไปรอครู่เดียวนะรอครู่เดียวให้พระคุณท่านได้พิจารณาก่อนแล้วก็เข้าไป5ท่านในชุดที่2จะมีทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับ พระสงฆ์21รูป ชุดสุดท้ายจะเป็น6รูปนะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
สาธุขอเชิญสาธุชนชุดต่อไป5ท่าน เชิญ5ท่านผู้มีเกียรติ ท่านใดสะดวก5ท่านเรียนเชิญครับร่วมทอดผ้า บังสุกุลนะครับ5ท่านเชิญเลยครับ รับผ้าไตรจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ทอดเบื้องหน้ารูปถ่ายของ พระครูสุธิพลครับ และกราบนิมนต์คุณท่าน5รูปถัดไปครับ พระคุณท่านจากอาสน์สงฆ์5รูปในชุดที่2กราบนิมนต์ลงมาชักผ้าบังสุกุลครับ
ไปยืนกระเป๋า ไปทางนู้นหน่อยโยมไปรอถวายกระเป๋าก่อนที่วางผ้าเมื่อกี้เนี่ย โยม
พนมมือไว้ครับ
พนมมือไว้
พนมมือไว้นะ
คนมันเยอะ
ต่อไปเชิญญาติโยมชุดที่3 5 ท่าน 5 ท่านเชิญครับ ทอดผ้า5 ท่าน เชิญครับ5 ท่านเข้าทอดผ้าได้เลยครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านบนอาสน์5 รูป ลงมาพิจารณาชักผ้ากราบนิมนต์ครับนิมนต์5 รูปครับ
ถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาพนมมือไว้ยืนรอก่อนนะครับ
ไม่ยืนไป
เอาไปเลยเหรออ๋อโอเค
ญาติโยมอีก5 ท่านในชุดต่อไปเตรียมตัวนะพระสงฆ์พิจารณาชักผ้าในชุดนี้แล้วต่อไปชุดสุดท้าย สาธุขอเชิญสาธุชนชุดสุดท้ายครับเข้าทอดผ้าได้เลยครับ พระสงฆ์5 รูปนะ5 รูปสุดท้ายจะได้พิจารณาเชิญญาติโยม5 ท่านครับ รับผ้าไตรจากเจ้าหน้าที่เข้าทอด ท่านที่1ท่านที่2ท่านที่4ท่านที่5 5 ท่านครับ จะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์5 รูปสุดท้าย ครับ พิธีการทั้งมวลก็ถือว่า เสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะโรงเรียนผู้สูงอายุยานาวา ทุกท่านนะครับทุกกิจกรรมงานบุญที่วัดทองบนก็ได้ความร่วมมือร่วมใจจากทุกท่าน เข้านมัสการถวายมุทิตาถวายกำลังใจ ท่าน พระมหาอาทิตย์ท่านเจ้าอาวาสได้เลยนะ ให้ท่านมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นเนื้อนาบุญให้กับสาธุชนชาวเขตยานาวา ไปตราบนานเท่านาน ปีนี้ 59 นะครับท่านก็ยังแข็งแรงยังคงทำกิจ ของสำนัก นะครับเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมได้ก็ถวายกำลังใจท่าน อยู่นานๆนะครับเพื่อ พัฒนารามวัดทองบนแห่งนี้ครับ พิธีการทั้งมวลเสร็จสิ้นลงร้อยนะครับกระผมพันเอกสุธีสุขสากลพิธีกร ก็ขอยุติ การทำหน้าที่ พิธีกรตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ขอ อนุโมทนาสาธุ สาธุชนทุกท่าน ทั้ง